วันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลคิท Transformer Blitzwing จากแบรนด์ Trumpeter ครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ เจ้า Blitzwing ตัวนี้ก็เป็นโมเดลคิทหรือโมเดลแบบประกอบในซีรีส์ Smart Kit จากแบรนด์ Trumpeter นะครับ เจ้านี้นะครับถือว่าเป็น Transformer ตัวที่ 2 ของไลน์นี้แล้ว ซึ่งตัวแรกนี่ก็คือ Bumblebee ร่าง Beetle ที่หลายๆคนเนี่ยคงเคยเล่นกันไปแล้วนั่นเอง ซึ่งถ้าใครสนใจรีวิวของ B แล้วก็สามารถดูได้ที่การ์ดมุมขวาบน หรือทางคำอธิบายด้านล่างก็ได้ครับ เจ้าตัวนี้ผม pre-order มาจากเพจ Hopbot Store ถ้าใครสนใจก็ลอง inbox ไปสอบถามดูได้นะครับ โอเค อย่างแรกเลยเมื่อเราเปิดกล่องโมเดลเราก็จะพบว่าโมเดลตัวนี้มีชิ้นส่วนไม่มาก แล้วก็ไม่มีสติกเกอร์หรือ decal แถมมาให้เลย เพราะว่า part ของเจ้าโมเดลตัวนี้เป็นแบบที่ทำสีสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว รวมถึงมีการสกรีนลวดลายต่างๆมาเรียบร้อยแล้วด้วย ทำให้ไม่จำเป็นต้องติดสติกเกอร์หรือ decal ซึ่งผมคิดว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจติดสติกเกอร์อย่างผมครับ รายละเอียดในส่วนที่เป็นร่องก็ทำออกมาได้ชัดเจนดี ในส่วนที่เป็นสีโลหะเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงาม ไม่มีรอยเลอะเกินออกมา หรือแม้กระทั่งส่วนที่เป็นร่องแบบนี้ หรือส่วนที่เป็นจุดใบพัดเล็กๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพวกเราจะต้องทำการ wash เพื่อเพิ่มรายละเอียดกันทีหลัง แต่ว่างานนี้เนี่ย Trumpeter ก็ใส่ใจนะครับ โดยการเพิ่มสีดำเพื่อให้รายละเอียดมันชัดเจนมากขึ้นมาให้ด้วย ซึ่งก็นับว่าดีอยู่ครับ แน่นอนว่าเจ้า Blitzwing ซึ่งเป็นตัวที่2ของลายนี้ ยังคงใช้วัสดุส่วนใหญ่นะครับเป็นพลาสติกแบบแข็ง แต่ก็จะมีการผสมส่วนที่เป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นสูงจนคล้ายยางแบบนี้ เพื่อให้ส่วนที่บอบบางอย่างพวกนิ้วมือ หรือส่วนที่เป็นจุดขยับเนี่ยมีความคงทนมากขึ้น พอเริ่มต้นประกอบไปได้สักพักเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนประกบชิ้นส่วนบางจุดเนี่ยอาจจะดูแน่นๆหน่อย แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการต่อนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแน่นจนเจ็บมือ พวกจุดประกบต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้แข็งแรงดีนะครับ โดยรวมนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โดยเฉพาะส่วนที่ไม่ต้องขยับอย่างส่วนลำตัวเนี่ย ก็ประกอบแล้วออกมาดูแน่นดีครับ ในส่วนของการสลับสีก็ดีไซน์มาดีนะครับ โดยแม้ว่าจะไม่มีสติกเกอร์เข้ามาช่วย โมเดลตัวนี้ก็ยังมีสีสันที่หลากหลาย แล้วก็มีลวดลายที่สวยงาม แต่ยังคงมีข้อเสียอยู่บ้างตรงที่สีของพลาสติกเนี่ยเป็นแบบที่พ่นมา ไม่ใช่แบบที่เป็นสีอยู่ในเม็ดพลาสติกทำให้เวลาเราแต่งชิ้นส่วนด้วยมีด art knife หรือของมีคมอื่นๆเนี่ย ถ้าไม่ระวังให้ดีของมีคมอาจจะขูดกับสีจนกระทั่งหลุดลอกออกมาได้ครับ หลังประกอบโมเดลเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าเจ้านี่แม้จะเป็นโมเดลที่มี part ไม่มาก แต่รายละเอียดที่ออกมานี่ก็นับว่าสวยงามใช้ได้เลยทีเดียว สีสันต่างๆของเจ้าโมเดลตัวนี้นะครับตอนประกอบเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าก็ออกมาสวยเลยนะ แน่นอนว่าด้วยความที่เขาไม่ได้ดีไซน์มาให้มันแปลงร่างได้เหมือนของเล่น Transformer อื่นๆ เมื่อตัดเรื่องระบบการแปลงร่างออกไป สัดส่วนที่ได้เนี่ยก็จะออกมาค่อนข้างดูดี รวมถึงการซ่อนรอยประกบ การซ่อนรอยพับต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดูดีมากๆเลย ในส่วนของจุดขยับเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นบอลจอยหรือไม่ได้เป็นข้อต่อทรงกลมทั้งแขนขา แบบเดียวกับที่รุ่นพี่อย่าง Bumblebee เป็นนะครับ โดยเจ้าตัวนี้จะมีบอลจอยแค่ส่วนบริเวณแขน ซึ่งเท่าที่ผมลองขยับเล่นดูเนี่ย ก็พบว่าถ้าเกิดเราจับแรงเกินไปหรือว่ามีการหมุนจัดท่าให้ยกแขนขึ้นสูงๆแบบไม่ระวังนะครับ แขนก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดออกมาได้เหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้แหละที่เขายังทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในส่วนเอวก็หมุนได้นิดหน่อยประมาณนี้ ส่วนเท้านี่ก็เอียงได้แบบเดียวกับ Bumblebee นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าของ B เนี่ยเหมือนจะเอียงได้มากกว่านิดนึง ส่วนคอนี่ก็หมุนได้รอบเลย แต่ว่าการก้มการเงยเนี่ยทำได้ค่อนข้างจำกัด ซึ่งแม้จะไม่มีผลอะไรนะ แต่ว่าก็อาจจะขัดใจสายโพสท่าบางท่านได้นะครับ ลูกเล่นที่เหลือก็จะเป็นพวกการที่ปีกสามารถขยับได้ แล้วก็พวกกระโปรงที่สามารถยกขึ้นได้นิดหน่อย ซึ่งผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่ามันทำให้เวลาเราจัดท่า เราสามารถขยับปีกหลบแขนขาได้ ซึ่งก็นับว่าดีกว่าพวก backpack ของของเล่น Transformer ทั่วไปที่มักจะส่งผลให้การจัดท่าของโมเดลเนี่ยทำได้จำกัด เมื่อเปรียบเทียบโมเดลตัวนี้กับตัวแรกของไลน์อย่าง Bumblebee ผมคิดว่า B เนี่ยดูโอเคมากกว่าในเรื่องของจุดขยับ โดยเฉพาะส่วนขา ซึ่งถ้าใครเคยเล่น B มาก่อนจะรู้เลยว่า ball joint ในส่วนขาเนี่ยมันช่วยให้โมเดลของเราขยับได้เยอะมาก แต่เจ้า Blitzwing ตัวนี้นะครับโดยดีไซน์ของมันเนี่ยทำให้มันไม่สามารถที่ยกขาขึ้นตรงๆแบบนี้ได้ เพราะจะติดส่วนที่เป็นเป้าตรงนี้ครับ ซึ่ง การที่ต้องเอียงขาออกด้านข้างเพื่อได้ยกก่อนแบบนี้ มันก็เป็นการจำกัดการจัดท่าไปแล้วระดับหนึ่ง ในส่วนของแขนก็เช่นกัน ตัว Bumblebee เนี่ยทำออกมาในลักษณะของ part โมเดล 2 ชิ้น ระหว่างแขนท่อนบนแล้วก็แขนท่อนล่างมาประกอบเข้าด้วยกัน ซึ่งแม้ว่าตอนแรกที่จะใส่ยากหน่อย แต่ว่าพอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ย ส่วนแขนเนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรงทีเดียว แล้วก็ไม่หลุดออกมาง่าย ต่างจากเจ้า Blitzwing ที่อยู่ในลายเดียวกันนะครับ ซึ่งระบบข้อพับเนี่ยจะเป็นการประกอบจากชิ้นส่วนหลาย ๆ ชิ้น แบบเดียวกับ gunpla ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะ มันจะอารมณ์ประมาณ gundam บาบาทอไฮเกรดอะไรแบบนั้นนะครับ ทำให้เวลาเราขยับข้อแขนมากๆเนี่ยชิ้นส่วนที่เป็นข้อพับจะค่อยๆคลายตัวออก แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดออกมาได้ ดังนั้นเราอาจจะต้องใช้มือบีบส่วนข้อตรงนี้กลับเข้าที่เป็นระยะๆครับ ในเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงก็เหมือนกัน เมื่อเปรียบเทียบกับเจ้า Bumblebee แล้วเนี่ย B จะมีจุดศูนย์ถ่วงที่มีน้ำหนักที่ดีกว่า เนื่องมาจากการที่ชิ้นส่วนของ B แต่ละชิ้นนะครับ เกิดจากการประกอบจากพลาสติกที่มีลักษณะตันๆ แล้วก็มีจำนวนน้อยชิ้น ทำให้ตัวมันเนี่ยค่อนข้างแน่นแล้วก็มีน้ำหนักระดับหนึ่ง ส่งผลให้ balance ของหุ่นดี แล้วก็การจัดท่าทางต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้มากกว่า Blitzwing ซึ่งเจ้า Blitzwing เนี่ยก็ออกแบบมาให้ประกอบจากชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนพลาสติกหลายๆชิ้นที่มีน้ำหนักเบา ส่งผลให้โมเดลเนี่ยครับมีน้ำหนักเบาใกล้เคียงกันในทุกๆส่วนเลยนะครับ ทำให้เวลาจัด balance เนี่ยก็จะยากหน่อย เพราะว่ามันไม่มีการถ่วงน้ำหนักที่ดีครับ อันที่จริงแล้วโมเดลประกอบโดยทั่วไปก็จะประสบปัญหาเรื่อง balance แบบนี้แทบจะทั้งนั้นนะครับ จะไปโทษ Blitzwing อย่างเดียวคงไม่ได้ แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย เจ้า Bumblebee ของ Trumpeter ตัวเนี้ย ผมว่าเขาทำออกมาดีนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามจากข้อด้อยทั้งหมดที่ผมกล่าวมา ผมไม่ได้หมายความว่าเจ้า Blitzwing ของ Trumpeter ตัวนี้เป็นโมเดลประกอบที่แย่นะครับ ซึ่งสำหรับผมเจ้านี่ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติของโมเดล kit ทั่วๆไปนั่นแหละครับ และด้วยรายละเอียดที่ค่อนข้างโอเค สัดส่วนและการลงสีที่ทำออกมาดี ประกอบกับจุดขยับที่เล่นได้แบบสนุกโดยที่ไม่ต้องกลัวหัก ผมว่าเจ้าตัวนี้เป็นโมเดลที่คุ้มราคาอยู่เหมือนกัน ยกเว้นว่าคุณจะเน้นเล่นของเล่น Transformer ที่สามารถแปลงร่างได้ ผมคิดว่าด้วยราคาเท่านี้คุณน่าจะสามารถหา Blitzwing จาก Studio Series แบบมือ2หรือแบบที่เขาลดราคานะครับมาเล่นได้ไม่ยาก ยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ สรุปคือผมแนะนำโมเดลตัวนี้สำหรับคนที่ชอบ Transformer ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่กำลังว่างๆแล้วก็กำลังมองหาโมเดลประกอบที่ใช้เวลาในการต่อไม่นาน เอามาต่อเล่นเพลินๆหรือว่าคุณจะเป็น modeler สาย Modify ที่อยากจะได้เจ้าตัวนี้ไปทำสี หรือต่อให้คุณไม่เคยเล่นโมเดลมาก่อนเลย แต่คุณแค่ชอบ Blitzwing แล้วก็ ผมแนะนำว่าโมเดลตัวนี้เหมาะสำหรับคุณครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจจะซื้อเจ้าโมเดลตัวนี้ไปประกอบเล่นนะครับ แล้วก็ไว้พบกันในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ